หรือเปล่า ผมก็ยังนึกเพราะไม่ไม่ไม่คิดไงว่า คนมันจะไปไล่ตีอะไรกันอย่างนั้นก็ก็เลยว่า คือเราก็ไม่ไว้ใจภาพจริงหรือเปล่านะฮะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไปตรวจสอบ ถูกไหม ในในความโชคร้ายนี่เป็นความโชคไม่หมดกุฏิทุกหลังเลยหมดเลย ก็บอกท่านบอก บอกโยมที่มาช่วยกันดับไฟอ่ะบอกพวกเราต้องดีใจ เพราะว่าที่ว่าต้องดีใจเนี่ยเพราะโอกาสในชีวิตเราที่จะได้ทำบุญสร้างกุฏิพระเนี่ยเหลือน้อยละ นี่ได้สร้าง ดังนั้นก็เหมือนกัน แต่ที่ตบมือให้เพราะว่า ทำให้พวกเราได้เจอกัน แล้วเจอกันประเทศชาติกับจังหวัดสระบุรีเนี่ย ร่วมกัน คือการที่เราจะมาปรึกษาทาง พี พี ไอ ก็คงเข้าใจว่าทำไมผู้ว่า พูดแรงไปหน่อยนะว่าเป็นต้นเหตุก็เป็นจริงๆ นะครับแต่เป็นต้นเหตุที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น ในจังหวัดของพวกเราต่อไปยังไม่ได้ลงข่าวที่วงทีวีอะไรหรอก มีคนเขา ส่งมาใน เฟซบุ๊ก ผมนะครับ แล้วก็ผมที่แรกก็เอ๊ะมัน สงสัยเนี่ย ตอนนี้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนลำดับไปเป็นนายอำเภอเมืองพิษณุโลกแล้ว นะครับคือท่านนายอำเภอภาสกรเนี่ยก็ให้ท่านไปตรวจสอบ ต่างๆเหล่านั้นก็เป็นพนักงานของ พี พี ไอ นั่นแหละเป็นคนทำ นะ ไม่ใช่บริษัทเขาทำไม่ใช่พนักงานทุกคนที่ ทำอย่างนั้นแล้วคิดว่า ทำให้พวกเราต้องยุ่งยาก เสียเวลามาประชุมนั่งรอผู้ว่าก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับที่ได้มานั่งรวมกันอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้แล้วก็ จะได้ รับฟังรับ แลกเปลี่ยนทัศนะแล้วก็ท่าน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พวกเราเห็นชื่อแล้วนะอุตสาหกรรมจังหวัดใครรู้บ้างชื่ออะไรยกมือหน่อย ท่านเป็นหัวเรือใหญ่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดสระบุรีเรา แล้วก็มีท่านวิทยากรซึ่งเดี๋ยวคงจะแนะนำกันต่อไปนะแต่มีพวก เอ็น จี โอ เขาก็พยายามมาคุยกับผมนะอันนี้เล่าพวกเราฟังเขาบอกว่าเนี่ย พวกลงปูนเนี่ยชอบทำนี่แหละมีตั้งร้อยไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไป ตั้งค่าหัวเลี้ยงผาอะไรหรอก เพียงแต่ว่า ผมก็อธิบายเข้าไปผมเนี่ยคนบ้านนอกที่อยู่ตามชนบท คืออารมณ์ของคนชนบทเนี่ยทัศนคติหรือว่าจิตสำนึกเรื่องนะ ปฏิบัติอุ้มชูให้สัตว์ป่ามัน โดยเฉพาะสัตว์ป่าที่เป็นอาหาร ส่วนตัวความอยากส่วนตัวเพราะมันกินได้ก็เหมือนเราไปยิงนกไปตกปลาเนี่ยเพียงแต่นกกับปลาเนี่ยมันมีเยอะ แต่ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ในชนบทมากๆโดยเฉพาะอยู่บริเวณป่าเขาเนี่ย ผมเองก็เคยเห็น ญาติพี่น้องไปยิงกวางไป เอ่อ อะไรนะ ไป ยิงกระต่ายไปยิงนี่ต้องคุยกันแบบแฟร์ๆแต่ผมพยายามอธิบายชุดเหตุผล ของคนที่ฆ่าสัตว์ป่าเนี่ย เขาไม่ได้ฆ่าเล่นเพื่อมัน มันเป็นชีวิตที่มีค่าแล้วก็มันจะมันสูญในใจ ซึ่งไปว่าเขาผิดก็ไม่ได้เพราะเขาเติบโตมาอย่างนั้น เพราะนั้นเนี่ยก็เลยบอกท่านอุตสาหกรรมจังหวัดกับท่านทรัพยากรธรรมชาติว่า อย่าไปประณามอย่าบกกับการล่าสัตว์ป่ามากินเนี่ยมันคู่กันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว สัตว์ป่ามันถึงหมดพูดคุยกับพนักงานที่ พวกเรามีที่ตั้งที่ทำงานอยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวกับป่าเนี่ยให้มีความรู้ในเรื่องของการที่จะ ทำงานด้วย ความระมัดระวังรอบคอบมีวัฒนธรรมความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่ ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดท่านทำอยู่เนี่ย ท่านก็กำลังพยายามจะแล้วก็ทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงกลาโหมทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยนะครับตอนนี้ได้พื้นที่หมื่นกว่าแล้ว ดังนั้นคุยกับ ทางหัวหน้า เขตสำนักงานห้าใช่ไหม ท่านก็ บอกจุฬาก็ไม่อยากนั่นไปก็คุยกับทาง สำนักหัวหน้าสำนักเนี่ยท่านบอกว่า เราส่วนหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ ต่อไปพวกเราคงจะร่วมกัน ในการดำเนินการ อย่างไรก็ดีเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไม่มีประเทศไทยเหมือนกัน มีประเทศไทยก็มีจังหวัดสระบุรีมีจังหวัดสระบุรีก็มีประเทศไทย เพราะประเทศ
ล้อมจังหวัดสระบุรี ท่านผู้ประกอบการ โรงปูนซีเมนต์ผู้ประกอบการโรงโม่ทุกท่านนะครับ สำหรับกับผม การสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีนะครับ ซึ่งก็ มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ ในฐานะผู้ ดูแลเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ป่า ซึ่งเป็นกรณีที่เกิดปัญหาขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม กรณีที่มีการเผยแพร่คลิปนะครับ โดยโดย โดยข้อเท็จจริง โดยโดยความคิดเห็น โดยความรู้สึก ที่ว่า ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะครับ ที่ ผู้ประกอบการนะครับ ซึ่ง มี เป็นฐานผลิตของปูนซีเมนต์ของหิน
สาขาสระบุรีนะครับ รวมถึงผู้ตัวแทนผู้ประกอบการโรงปูนทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสมา พบปะนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเลียงผา ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ ผมชื่อสุทธิพงษ์แก่นทับทิมนะครับทำหน้าที่หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายได้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชนะครับ มีเลียงผาออกมาหากินตามธรรมชาติบนยอดเขา ซึ่งเป็นเขาหินปูนนะครับ เห็นไหมฮะยืนอยู่บนยอดเขานะครับ อันนี้เป็นลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยที่เขาชอบนะครับ ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับการใช้ประโยชน์พื้นที่ ซึ่งมันไปตรงข้ามกับโรงปูนผู้ประกอบการนะฮะที่ไว้ก็ใช้พื้นที่แบบนี้เหมือนกัน ซึ่งมีแท่งปูนอยู่ ฉะนั้นนะครับ มันก็เป็นการรบกวน แต่ว่ามันก็มีแบ่งเขตรับผิดชอบที่ค่อนข้างชัดเจน เห็นไหมมีอยู่สอง คลิปนี้ถ่ายได้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะของตนเอง นะครับ สำหรับพืชที่เขาใช้ใช้ในการเป็นอาหารนะก็จะเป็นพืชพวกขี้เหล็กฤาษีที่เห็นอยู่ด้านหน้านะฮะ ถือได้